สวัสดีครับ Easy Living Thailand นะครับ ผมลุงโอ๊ควันนี้ไปพายซับบอร์ดที่คลองเสาธงนะครับ แถวเทศบาลบางปูจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็เลยสี่แยกตำลุไปประมาณสัก 3 กิโลครับนี่ก็เป็นชุมชนชาวประมงนะครับ แล้วก็มีสะพานปลายื่นไปในทะเล ผมก็ชอบมานั่งเย็นๆนะครับพระอาทิตย์ตกสวยงามมาก ก็ติดตามบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ นี้ก็จะเน้น เงียบๆเหมือนเดิมนะครับพายคนเดียวครับเหงาๆหน่อย ท่านที่สนใจก็ ลอง คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ แชร์กันคุยกันชวนไปได้ครับ ผมก็ยินดีนะครับ ก็ติดตามไปเรื่อยๆเลยครับ คลิปนี้ผมตกน้ำด้วยนะครับ ติดตามดูแล้วกันว่าเป็นยังไง ลงได้อยู่นะ อะไรนิดเดียว
มีไม่เยอะ
ปลาม้าไหมครับเนี่ยใช่ไหม
ปูม้าครับผม
มันอยู่ในทะเลด้วยเหรอ
อยู่ในทะเลครับผม
นี่ก็มีแต่สุพรรณ
มี
ของทะเลก็มีอันน้ำกร่อย
ปูม้าน้ำจืดปูม้าน้ำเค็ม
วน ย้อนแสงมองไม่เห็น นี่ก็
นี่ซื้ออันเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณ10,000นะครับ
ตอนนี้มันไปโดนไม้มันทะลุป่ะเนี่ย
ก็ถ้าหนักๆก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันแต่ปกติถ้าโดนหินอะไรก็ไม่เท่าไหร่ ก็แข็งแรงอยู่ระดับ
พายตรงที่นู้นโล่งๆไม่มีไม้อ่ะถ้าไม้ข้างในมันจะมีไม้
อ๋อ
ข้างนอกหินมันไม่มีไม้ ใครจากนู้นมาจากนู้นน่าจะ
พายจากพายอยู่ที่บางปู
มาเป็นปูพายมาเรียกมาไม้ซีวิวเนี่ย สายไฟเป็นอย่างนั้น
ตรงนี้เรือเห็นกุ้งดีนะตัวใหญ่ๆนั่นเลย
อ่า นี่ยังน้อยแต่ก่อนก็ได้เยอะกว่านี้ แต่ก่อนได้กันเยอะกว่านี้ครับ
ทุลักทุเลมาก เอานะครับ ไม้พายอยู่ข้างบน ดูบรรยากาศตรงนี้ก่อน เราไปตรงกลางก่อน น้ำสวยมากครับวันนี้นิ่งเชียวไม่มีลมด้วย ไม่รู้ว่าจะมีฝุ่น PM 2.5 หรือเปล่า นี่ตำลุนะครับ เห็นไกลๆสะพานตำลุ ถึงตำลุแล้วครับ นี่ก็ 4:45 มีที่15 นาทีจะไปได้ตรงไหนเนาะ ทางซ้ายเป็นเส้นตรง Easy Living Thailand นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ กลางอ่าวไทยนะครับ ช่วงตำลุนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีผู้คนเลยนะครับ อยู่กลางทะเล เพราะฉะนั้น ก็ว่าบอกเขาแตะได้ตกลงได้พูดได้ ตรงนี้เราก็มากับ ซับบอร์ด Aztron nova นะครับ ตัวนี้พิเศษกว่าตัวรุ่นอื่น เพราะว่ามีเกียร์ถอยหลังครับ ถ้าหยุดพายก็จะใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ ก็หนักจริงๆครับพายอันนี้ วันนี้น้ำสวยงามมากเลยครับ น้ำขึ้นเต็มที่ช่วงเช้านะครับ 4 เมตรเลย ตอนเย็นก็ลงมานิดนึงแล้วก็ขึ้นใหม่นะครับ ตอนนี้หน้ากำลังขึ้นแล้ว ขึ้นมาอยู่ที่2 เมตรกว่า แล้วก็น้ำลงตอนกลางคืน เพราะฉะนั้นเรามา พายได้สบายมากครับ ไม่ต้องกลัวว่าเกยตื้นแถวนี้ ผมก็จะพยายามพายจากคลองเสาธง ไปสะพานทะเลตำลุนะครับ ไม่รู้จะถึงไหมครับ ด้านหน้าเห็นไหมครับ ไกลๆ สะพานทะเลตำลุ น้ำนิ่งมากครับวันนี้ปลาเยอะด้วยนะ เมื่อกี้ดูที่ ร้านรับซื้อปลานี่ปลากุ้งตัวใหญ่ๆเต็มเลยสดๆเลยนะครับ จากทะเล แถวนี้เลยนะครับ ปลากุเลาไอ้ปลาม้าก็มีนะครับ เยอะมาก ผมพายมาก็เห็นปลาขึ้นแบบเป็นฝูงๆนะครับวิ่งไล่ฮุบลูกปลาเยอะด้วย พระอาทิตย์เริ่มตกแล้ว ช่วงนี้พระอาทิตย์ตกเร็วด้วย 5:30ก็มืด ก็กะว่าสัก5 โมงเราเลย10 นาที ถ้า5 โมงเรายังไม่ถึงก็5 โมงปุ๊บเราก็จะพายกลับเลยนะครับ วันนี้เราก็พายมา1 ชั่วโมงแล้วเราพายทวนกระแสคลื่นมาด้วย วันนี้ไม่มีลม ตอนแรกก็โต้ลมนิดหน่อย ตอนนี้ก็ลมนิ่งไปแล้ว ปลาได้เยอะๆคุ้มค่าน้ำมัน ที่ออกเรือมา ธงอังกฤษซะด้วยนะครับ ใกล้ๆใช่ไหม นี่ครับ ทำไมประเทศอังกฤษมาอยู่ที่ประเทศไทยได้ นี่มันน่านน้ำอ่าวไทยไม่ใช่เหรอ มันมีธงอังกฤษได้ คืออะไรเดี๋ยวผมจะพายกลับแล้วไปพายเล่นแถวป่าชายเลนแถวที่ลงเรือดีกว่า มืดๆจะได้ขึ้นฝั่งง่ายๆ แต่ตอนมืดน้ำน่าจะขึ้นกว่านี้อีกนะขึ้น ยืนแล้ววันนี้ยืน โอ้น้ำนิ่งมากครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะพายกลับนะครับจะได้เห็นแสงพระอาทิตย์ตกที่สวยงาม พาระวางขาผมไปเลย อู้ ปลาจ๋าอยู่ที่ น้ำนิ่ง นิ่งกว่าในสระ มีลมนิด นี่ผมก็มาพายซับบอร์ดครับที่ สะพานคลองเสาธงนะครับเลยตำลุมาหน่อยหนึ่ง นี่ผมก็พยายามพายมาที่สะพานทะเลตำลุแต่ว่า มาไม่ถึงครับพระอาทิตย์จะตกแล้วช่วงนี้มืดเร็วก็กลับดีกว่า สวยงามมากเลยนะครับบรรยากาศนิ่ง น้ำมันจะเปลี่ยนนะครับเป็นลมออกมา ชัดเจนมาก <sighs> นี่ส่งแล้ว พอเย็นๆนี่พระอาทิตย์จะตกแล้ว รู้สึกว่าจะมีลมบกนะพัดออกมาแล้ว กลายเป็นว่าตอนนี้ต้องพายทวนลมกลับฝั่งอีก เหนื่อยมาก นี่พอปล่อยปุ๊บเริ่มหมุนนะหมุนออกแล้วหมุนออกแล้ว ลมแรงก็นั่งพายครับไม่เป็นไรครับนั่งพายก็ไปนะครับ ยืนพายมันไม่ไปแล้วลมมันแรง นั่งพายก็จะไปสบายกว่าเยอะ ไม่ได้พายเลยใกล้ๆฝั่ง นี่ลมเริ่มแรงแล้ว เกิดลมกระโชกโคกคากมาหมดแรงตายไปดิ หมดแรงก็เปลี่ยนท่าไปเรื่อยๆนะ นี่เราก็มาไกลแล้ววันนี้นู่นนะ จริงๆก็ไปเร็วนะแต่ว่าในทะเลดูไม่ค่อยออกว่าเราเคลื่อนที่เหมือนบนถนน หมดแรง พาเลาะ ดูพระอาทิตย์ขึ้นชายทะเลสักหนึ่งรอบ ตรงนี้สวยจริง นี่ก็อยู่ที่สะพานคลองเสาธงนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ช่วงนาฬิกาใหม่ด้วย 5:30ครับสวยมากครับ ช่วงนี้พระอาทิตย์ก็ตกเร็วด้วยนะครับ 5:30ก็ตก โอ้โหส่องไฟอยู่แถวนี้ ยิ่งเข้าไปในป่าชายเลนนี่ ก็ไม่สามารถพายมือเดียวได้นะน่าเสียดายมาก พระอาทิตย์ สวยจริง เดี๋ยวจะพาเลาะไปตรงนู้นดีกว่านะไปตรงนู้น ก็ฟังความสวยงามของพระอาทิตย์ เพลินไปหน่อยตกน้ำเลย ครั้งแรก ลืมตัว น้ำตื้นครับแถวนี้ หากินไม่ได้ นึกว่ายืนอยู่บนบก โอ้พระอาทิตย์ตกแล้ว แต่ตัวเราไม่เป็นไรเว้ย ผ่านทะเลจากมุมซับบอร์ด งานที่โปรดของเรา พี่ก็ขึ้นมาแล้วครับโปรผมก็ดับไปแป๊บหนึ่งวันนี้ตกน้ำไปหนึ่งครั้ง ก็ระหว่างที่อยู่ในป่าชายเลนก็เพลินๆลืมไปว่า เรายืนอยู่บนเรือนะไม่ได้ยืนอยู่บนบกก็เผลอก้าวขาก็เลยพลาด ร่วงตูมเลย พอโชคดีว่าโทรศัพท์ก็อยู่ในถุงกันน้ำ นี่ก็เวลาประมาณ6 โมงครับนาฬิกาใหม่โชว์หน่อย งานช้างก็คือเก็บบอร์ดนั่นเอง ไอเทมที่มีประโยชน์มากห้ามลืมเด็ดขาด กลับไปก็ค่อยไปล้าง ใส่กระเป๋านี่นะครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็วไม่ต้องไปอัดให้มันแน่นกระเป๋าเดียวนะครับ เล็กๆอัดลำบาก อันนี้ดีกว่า ดูอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับมีร้าน ละเลนะครับ ซีวิวนะครับ